นะคะคือฟังมาหลายครั้งแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจ
ได้ครับ
คือสงสัยว่าการทำสมาธิ คนทำสมาธิได้บุญยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับเออคนทำสมาธิได้บุญยังไงในการนั่งหลับตาใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสมาธิจริงๆนะครับ ที่ไม่ใช่แค่สมาธิชั่วคราวเหมือนอ่านหนังสือที่เรียกว่าขณิกสมาธิ ไม่ใช่สมาธิเฉียดฌานเหมือนดูหนังฟังเพลงยาวๆที่เรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้าเข้าสู่ความเป็นฌานหนึ่งคือมีความคิดอยู่ได้วิตกวิจารมีความปิติสุขอาบเอิบและมีความอุเบกขา แค่ฌานหนึ่งนะครับ อกุศลจริตไม่สามารถเข้าแทรกซึมท่านได้ข้อที่หนึ่ง ท่านจะไม่มีความคิดไปในฝั่งร้ายเอาบาปเลยแม้กระทั่งปรมาณูเดียวได้หรือยังครับ สองเป็นกุศลจริตอัตโนมัติสามถ้าท่านทำฌานได้จริงๆ คนที่ได้ความสงบจริงๆมันปิติสุขมันอาบเอิบไม่สามารถเก็บความสุขนั้นได้ด้วยตัวคนเดียวมันจะแผ่ออกไปที่สรรพสัตว์ต่างๆโดยอัตโนมัติ ฌานจึงเป็นฐานของอัปปมัญญาโดยอัตโนมัติไง แผ่ไปที่ดวงใจแผ่ไปที่สรรพสัตว์ทั้งหลายคือมันมีมากมันแผ่ออกไปแสงสว่างนะครับเหมือนพระอาทิตย์เนี่ยมันสว่างมันสว่างออกก็ยังให้สัตว์โลกต่างๆเห็น เห็นกันได้เห็นทิศเห็นอะไรได้ไม่ได้ตั้งใจนะแต่ได้ให้ไปเป็นอัตโนมัติเป็นบุญไหมบุญจากการอุทิศบุญจากการให้จากการแผ่ส่วนบุญ จิตที่เป็นความปิติสุขจิตที่เป็นบวกเป็น positive แม้กระทั่งจิตที่เป็นกลางนะครับเป็น positive ไหมเป็นกุศลจริตไหมเป็นอีกนะครับและถ้าท่านน้อมถอยออกมาไม่ใช่น้อมเพื่อรู้ น้อมเพื่อรู้น้อมเพื่อรู้นี่เป็นการใช้ฤทธิ์ประเภทหนึ่งนะอ่อนๆที่พวกท่านทำนะครับอนาตังคสยานอติตังคสยานน้อมเพื่อรู้นะครับ น้อมเพื่อรู้ ถ้าท่านใช้กำลังสมาธิหรือกำลังใจที่แน่นหนักในระดับฌาน แล้วน้อมไปเพื่อวิปัสสนา ยกระดับจิตวิญญาณขึ้นสู่ความบริสุทธิ์เป็นมหาบุญไหมทีนี้ พระพุทธเจ้าจึงสรรเสริญมากไงนะครับชั่วลักนิ้วมือเดียวเป็นคุรุกรรมนะนะครับเพราะสมาธิจึงเป็นบุญใหญ่ นะครับและเป็นบุญที่ทำง่ายๆโดยโดยไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ทานไม่ต้องอะไรนะครับบุญมีอยู่ทั้งหลายแบบเคารพก็เป็นบุญใช่ไหมครับที่ไล่ให้ฟังสิบอย่างให้เคารพอ่อนน้อมฟังธรรมนี่ก็ได้บุญผลของการฟังธรรมมีปัญญาแสดงธรรมก็คือมีปัญญารวดเร็วเฉียบคมกว้างขวางนะครับ พิจารณาความจริงก็มีปัญญาก็ก็ได้บุญอีกนะครับอุทิศบุญก็ได้บุญ ยินดีในบุญคนอื่นยังได้บุญ แค่ยินดีนะ เพื่อนนางวิสาขาเนี่ยยินดีที่นางวิสาขาสร้างวัดบุพารามถวายพระพุทธเจ้ายินดีนะครับเป็นคนใช้ติดตามไป มีวิมานสูงสิบหกโยชน์พระอนุรุทธะไปเจอบนสวรรค์ชั้นนิมมานรีถามนางฟ้าน้องหญิงวิมานนี้ท่านเธอได้แต่ใดมาบุญใดหรือ คุกเข่าลงกราบข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญขอโปรดจะได้ถามหม่อมฉันเลยหม่อมฉันอายที่จะบอก วิมานนี้ไม่ได้จากบุญใหญ่ใดเลย เพื่อนหม่อมฉันนางวิสาขาสร้างวัดบุพารามถวายพระพุทธเจ้าวิมานนี้ได้ด้วยการยินดีในบุญวิมานนี้ได้ด้วยความคิดเท่านั้น โอ้ยแค่คิดมีวิมานครับแค่ยินดี คนที่เห็นมากอย่างพระพุทธเจ้าท่านบอกมันได้เยอะเขาที่ยินดีในบาป โอ้ยมันไปกับการที่เขาด่ากันนะครับโอ้โหมันไปกับดอกส้มสีทองดอกทองสีส้มมันนะมันไปกับอย่างนั้นยินดีในสิ่งใดได้สิ่งนั้นทีเนี้ยนะครับอกุศลจริตมหาศาลไหมผมถึงบอกว่าหาช่วงเวลาสักหนึ่งช่วงเวลาที่ทั้งวันเนี่ย ไม่คิดอ่ะ ทีนี้เข้าใจหรือยังครับนะครับเป็นคำถามที่ดีมากเยี่ยมมากครับ โอเคครับมีอีกไหมครับ มีไหม โอเค